ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้พี่น้องมาพามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง เอ่อสำหรับไอ้ ข้าวที่มันอยู่ใกล้ต้นไม้พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย ลักษณะนี้นี่มันจะไปทางใบซะมากกว่า มันจะไปทางเสียซะมากกว่าพี่น้อง เนี่ยอันนี้ขนาดขนาดว่า ยังไม่ถอดรวงเยอะนั่นนี่พี่น้อง เนี่ยอันนี้ขนาดเพิ่งจะถอดเพิ่งจะเริ่มถอดนี่มันยัง มันยังเริ่มล้มแล้วนี่เห็นบ่ เห็นไหมนี่ อืมนี่แหละพี่น้อง คือคลิปแต่ละคลิปผมก็ <coughs> เคยบอกไปแล้วแหละว่า ข้าวที่อยู่ใกล้ต้นไม้หรือว่าอยู่ข้างๆต้นไม้เนี่ย คือถ้าถ้าเป็นไปได้หรือว่าถ้าทำได้นี่ คือบ่ต้องไปใส่ปุ๋ยดอกพี่น้องไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเลยตั้งแต่แรกเริ่ม เออจนถึงเก็บเกี่ยวอืมไม่ต้องไปใส่เลย คือหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไม่ต้องใส่เพราะว่า ไอ้ดินบริเวณไอ้ข้างๆต้นไม้แบบเนี้ย เออมันมันอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เออ พอมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยอินทรีย์ในดินมันเยอะอยู่แล้วเออแร่ธาตุสารอาหารในดินมันเยอะอยู่แล้วนี่ แล้วเราเราดันบวก ไปใส่ปุ๋ยเพิ่มไปอีก เออพี่น้องก็คิดดูแล้วกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น เออมันก็สิเกิดอาการโพดปุ๋ยพี่น้องโพดปุ๋ยอืมต้นใหญ่ใบยาวเห็นบ่ ใบบักใหญ่เลยนี่ ใบใหญ่มากนี่ แต่ว่า ใหญ่บ่ถึกทหารพี่น้อง เออใหญ่ เอื้อนว่าหยังอ่ะใหญ่ ใหญ่ไม่ได้เรื่องอ่ะใหญ่ใหญ่ซื่อๆน่ะเออ เพราะว่าข้าวนี่ส่วนมากบริเวณไอ้ใกล้ๆต้นไม้นี่ มันส่วนมากมันได้แต่ใบพี่น้องมันได้แต่ใบ แล้วก็อีกอย่างนี่ มัน ส่วนมากนี่เม็ดมันไม่ค่อยเต็มพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่ามัน <coughs> มันเขียวไงพี่น้อง หลักๆก็คือข้าวใกล้ต้นไม้นี่มันเขียวเออพอมันเขียวพอมันอวบนี่พี่น้องก็คิดดู ถึงไม่มีแมลงเข้ามา ต้นข้าวมันก็ล้มเองเออ ถึงต้นข้าวมันไม่ล้ม พวกแมลงพวกเพลี้ยพวกหนอน มันก็เข้ามากัดกินเออคือมันมันมีแต่เสียกับเสียนะพี่น้องเออมีแต่เสียกับเสียคือคือมันไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งน่ะเออเห็นบ่ เนี่ย อันนี้ก็ เริ่มสิเป็นหนอนอันนี้เห็นบ่ใบด่างๆแล้วเนี่ย เห็นไหมนี่ใบด่างๆแล้วเนี่ย เออหนอนหนอนมันกัดกินใบนี่ อืม เพราะฉะนั้นนี่ ข้าวที่อยู่ละแวกใกล้ต้นไม้ต้นไม้เยอะๆลักษณะนี้เนี่ย ผมแนะนำเลยปีหน้าแนวทางวิธีแก้นะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้องบ่ต้องใส่ปุ๋ยนี่เห็นบ่เหมือนทางเนี้ย ทางนี้มัน เขาบ่ได้ใส่เลยเด้เห็นบ่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นเหลืองๆแม่นบ่เขามันสีเหลืองๆเออแต่ฝั่งเนี้ย ข้าวมันเขียวๆมันต้นมันใหญ่พี่น้องต้นมันใหญ่ต้นมันสูงคือลำพังนี่ข้าวนี่ ไม่ว่าจะอยู่ใต้ต้นไม้หรืออยู่นอกนอกต้นไม้นี่ ถ้าต้นมันสูงนี่ ยังไงมันก็เสี่ยงที่จะล้มอยู่แล้วพี่น้องแต่ทีนี้มันมาบวกกับมันอยู่ใกล้ต้นไม้ทีนี้ แล้วใบมันเยอะ แนวทางวิธีแก้ <coughs> ถ้าของใครที่ ข้าวยังไม่กลม ก็คือตัดใบพี่น้องตัดใบ <coughs> แนวทางแก้เฉพาะหน้านะตัดใบ ตัดสูงไหมก็ ตัดยอดยอดมัน ตัดยอดยอดมันนี่แหละอืมคือตัดเพื่อกำจัดใบนะพี่น้องเออตัดเพื่อกำจัดใบเออเพราะว่า ในช่วงนี้มันมันเป็นไอ้ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องปลายฝนต้นหนาว อันนี้นี่คือ ฝนมันยังไม่ฝนมันยังไม่ส่งนะเนี่ย ฝนมันยังบ่ทันได้ส่ง ช่วงฝนมันส่งนี่ฮวงข้าวมันสิออกหนากว่านี่พอรวงข้าวมันถอดหมดปุ๊บนี่ฝนมันส่งลมมันมาหมอกมันมานี่ พี่น้องลองจินตนาการดู อาจจะไปทั้งแถบก็ได้นี่ คือนาข้าวนี่ถ้ามันได้ล้มเป็นจุดๆแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นการเปิดทางให้ลมมันเข้าเออเดี๋ยวผมจะอัปเดตนาแปลงนี้ให้พี่น้องดูว่า หลังจากที่มันถอดรวงเสร็จหมดแล้วเนี่ย มันจะล้มไหมพี่น้องอืมข้าวงามๆข้าวสวยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะได้ อย่างที่งามไหมเออมันจะได้อย่างที่ข้าวงามไหมเอออันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะล้มนะจากจากไอ้ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะล้ม แต่ฝั่งนี้เนี่ยมันน่าจะพอดีนี่พี่น้องฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้เนี่ยมันจะออกมันไม่ได้เขียวมากพี่น้องมันไม่ได้เขียวมากเออแต่ตรงนี้มันก็ล้มอยู่แล้วแหละแต่ก็เดี๋ยวรอดูพี่น้องเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะล้มหรือไม่ล้มเออ เขามันงามโพดมันสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่ ลงไปลงไปยืนนี่ผมว่า โอ้ เท่าอกแล้วพี่น้อง ท่วมหัวละไป เออเพราะว่าลงไปก็ ขี้ตมขี้โคลนอีกเนาะท่วมหัวลิบเลยมองมาเห็นเลยแหละ เอออ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ <coughs> อาจจะไม่มีสาระอะไรมากอะไรมากมายมาทายตัวอย่างให้เบิ่งว่านี่แหละ เหตุผล เหตุการณ์จริงสถานการณ์จริงที่ ผมแนะนำผมบอกอยู่เสมอว่าข้าวที่ อยู่ใกล้ๆต้นไม้หรือว่าอยู่ข้างคันนาเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าใส่ปุ๋ย แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ แนวทางวิธีแก้เฉพาะหน้าก็คือตัดใบพี่น้องตัดใบเออแต่ตัดตอนที่ ข้าวยังยังไม่กลมนะเออสำหรับไอ้มะลิ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็น่าจะยังพอทันอยู่แต่ถ้าอันนี้มันเป็นข้าวกขสิบห้านี่ลักษณะนี้มันไม่ทันแล้วเนี่ย มันบวมแล้วจนมันสิแตกแล้วนี่ อืม อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเออมาถ่ายตัวอย่างให้ดูอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ